ขออังกาศปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในนครลำปางได้ปกปักรักษานาพ่อแม่พี่น้องประชาชนเจ้านครลำปาง ที่ได้มา สละสรงสงเกตเกาองค์ปิมปาสารูปเจ้าพระเจ้าแก้วมรกตดอนเตา ที่ได้ออกจากวัดจากวาปีหนึ่งก็จะออกมาเดือนหนึ่งเนอะ เข้าแถวกันมาเนอะเจ้าป่อนายแม่เจ้าปีนายน้องเนอะ ประเวณีนางสงกรานต์ปีนี้น้ำนานาคคืออ่านาคคือน้ำอ่านาคคือนาคสองตัวนาคือน้ำเริ่มตั้งแต่วันนี้ละน้ำดีปีนี้นะ อ่านางสงกรานต์ที่ว่านางตุงสะเทวี นะทรงพาหุรัตทับดอกทับทิมดอกบกก็นะมีแก้วปัทมราชนะเป็นอาภรณ์มือขวานะมือขวาทรงจักรนะมือซ้ายถือสัง ไสยาตแปลว่านอนลับตามาบนหลังพญาครุฑนะนาคคือน้ำสองตัวปีนี้ตกในหาปลายสามร้อยห้า ตกสามร้อยห้านับมาดีทยาในเมืองมนุษย์นี่ตกสามสิบต่อแต่นะ